สวัสดีพี่น้องมือนี้พีซี หยุดงานครับมีเวลาไปซื้อของมากินนะครับเนาะซื้อกลุ่มสิบสามนะครับเนาะ โซนและเอเชียนะครับเนาะนี่ครับพีซีได้อย่างมาครับไปเบิ่งครับว่าได้อย่างมาเนี่ยนะครับเนาะนี่ครับ อันนี้ซาเลอรี่นะครับเนาะนี่ครับประมาณจะบาทโอโลหนึ่งนะครับเนาะต้นซาเลอรี่นะครับเด้อนี่ครับต้นขึ้นฉ่ายนะครับเนาะ นี่ก็แหนมหมูนะครับเนาะแหนมแท่งนะครับเนาะสามแท่งครับเป็นได้มานะครับเนาะนี่ครับสามแท่งนะครับเด้อแท่งละสามโลกว่าเนี่ยนะครับแท่งเลยครับเด้อ นี่ครับหมูบด สามสั้นบดครับสามกิโลครับเนาะนี่ครับ ประมาณเท่าไหร่นะครับเนาะราคาเป็นเท่าไหร่นะครับ สิบสี่เหรียญนะครับเนาะสิบสี่ยูโรนะครับเด้อนี่ครับ ภาพ นี่ครับ สามสิบกีบ เรือนนี่ครับสามสิบกีบนะครับเนาะ นี่เท่าไหร่นะครับสามยูโรหกสิบเจ็ดซองติมนะครับเนาะนี่ครับ ก็เป็นเงินเขาก็ หลายบาทอยู่นะครับเนาะทางเมืองไทยเขานะครับเนาะ นี่ครับ หมูนี่ครับปูม่านะครับเด้อหนึ่งกล่อง นี่ก็ปูม่านะครับเด้อนี่สองกล่องนะครับเนาะปูม่านะครับเนาะ กล่องละแปดร้อยกรัมนะครับเด้อนี่ครับ จักสิเป็นเงินจากบาทบุนะครับ กล่องจากบาทบ่มีเวลาบ่เห็นราคานะครับเนาะ ชูรสสองห่อนะครับเนาะ ผักกาด หัวกะหล่ำนะครับเด้อผักกาดกะหล่ำเฮานะครับเนาะ กะหล่ำบ้านเฮานะครับเด้อนี่ครับ ได้น้ำปลามา ซอสเย็นเตอร์โฟนะครับเนาะนี่สิ นี่ก็เห็ดเข็ม นี่ครับเห็ดเข็มสามถุงนะครับนี่หมูอีกครับหมูบดนะครับเนาะเนี่ยหมูบด สามกิโลนะนี่ก็มันเพิ่นนะครับเนาะมันหมูนะครับเด้อนี่ครับ โดยประมาณนี้นะครับเนาะคุณซีไปซื้อของมาเมื่อนี้กับแม่บ้านนะครับเด้อกินมาหลายครับเนาะ ประมาณ ร้อยกว่าบาทเลยนะครับเนาะร้อยยูโรเลยครับเด้อนี่ครับ ภาพรวมนะครับเนาะเต็มมีพี่น้องเด้อ หลายจากที่เป็นเมนูอย่างก็คอยติดตามมือนะครับเด้อนี่ครับ เบื้องตอนต่อไปเด้อครับเด้อว่าที่เป็นเมนูอย่างนะครับเนาะวีซีที่ลาบน้ำตกเลยครับเด้อที่ลาบนี่ก็สามสิบกีบนะครับเนาะลาบน้ำตกล้วนแซ่บพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับนี่เครื่อง ลาบเป็นนะครับเนาะนี่ครับดีเลยครับเด้อ อันนี้เป็นโซนจุนะครับเนาะสามสิบกีบกับเนื้อนะครับเนาะ ขอให้ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ครับหม้อก็ฮ้อนแล้วครับเนาะใส่ลงไปเลยมันลวนนะครับเด้อลวนเนี่ยลงไปเลยครับเนาะ คือมาแล้วพี่น้องเด้อ น้ำตก สามสิบกีบ ครับ นี่ครับผมพีซีก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดล้วนไปสำคัญนะครับเนาะเพิ่นค่อยหอมนะครับเด้อนี่ครับโอ้ยมาเด้อครับเด้อมากินน้ำพีซีเด้อข้าวเหนียวฮ้อนๆอีกมื้อนี้ครับ นี่ครับพีซีที่บ่ล้วนสุกมาเลยเด้อครับเด้อพอ เนี่ยชุ่มๆให้เพิ่นเย็นหน่อยครับมาลาบนะครับพีซีก็จะนึ่งข้าวเหนียวครับเนาะ ครับกำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวนึ่งใกล้จะสุกแล้วครับเนาะเอามาลาบงัวถ่าเลยพี่น้องบัดนี้ ครับมาปรุงกันเลยพี่น้องบัดนี้ครับเนาะ ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยพี่น้องนะครับเด้อ ลาบน้ำตก ใส่สามสิบกีบ คือพี่น้องมาเด้อครับเด้อ แซ่บๆน้ำกันเด้อครับเด้อมื้อนี้นะครับเนาะ ใส่หอมแดงลงไปก่อนเนาะพี่น้องเด้อ นี่ครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเลยครับเด้อ แป้งนัวลงไปรดพี่น้องเนาะแซ่บๆครัวไทยขาดบ่ได้ ข้าวคั่วครับ ไปจากสามสี่ช้อนหน่อยๆนะครับเนาะข้าวคั่ว พริกป่นครับ เครื่องลาบ มันบ้านเขาแล้วครับเนาะ เอารสจัดเล็กน้อยนะพี่น้องแซ่บ นี่ ใส่น้ำปลาเล็กน้อยนะครับเนาะ นี่ใส่ใส่น้ำปลาร้านะครับได้ไปแซ่บ ลาบ นี่ครับ ใส่น้ำปลาร้า แก้วขมๆบีใส่ดีน้ำนะครับเนาะ ลาบขมจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็แซ่บ ลืมเอาขากล้องกัน ลืมมาแต่ ร้านพี่น้องเอ้ยเลยขากล้องหน่อย พี่น้องที่เห็นมาวู ลาบน้ำตกพี่น้องเอ้ยหอมแล้วหอมแล้วพี่น้อง ครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับ เป็นจะแซ่บบ่ครับเป็นจะแซ่บบ่ งานนะพี่น้องเด้อกินน้ำพึ่งซีครับเด้อเข้าง่าย นี่ก็บ่ายสองครึ่งเลยครับอยู่ฝรั่งนะครับเนาะ นี่ครับเพิ่งเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินนะครับไปซื้อของมา พีซีก็รีวิว ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะว่าไปได้อย่างมาก็มาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับเนาะ นี่ครับโอ้ยพี่น้องเลย ลาบน้ำตก ใส่สามสิบกีบครับ อืม ซิมเบิ่งอย่างน้อยก่อนพี่น้อง หอม อืม ปลางามฮะ ครับ ได้เลยครับเนาะ ชมกันเลย เป็นยังไงพี่น้อง จะแซ่บบ่ครับเป็นจะแซ่บบ่ มาเลยครับเด้อ เดี๋ยวพี่ซีใส่จานให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่พี่น้องใส่ถาด เบอร์เลอเถิมเลยครับเนาะ อาญาอีกแล้วครับเด้ออันนี้สนจุนะครับเนาะเนี่ยสดสามสิบกีบครับลูกโดดเต็มเลยครับเนาะนี่แก้วดีคมๆนี่ก็มะละนะครับเนาะนี่ครับผักกินนะครับเนาะนี่ครับผักชีสะระแหน่ต้นหอมนะครับเนาะสำนีก็พอแล้วพี่น้องเนาะกินสำนีก็พอแล้ว มานะครับเด้อนี่ครับ เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องเป็นแต่แซ่บบ่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับพี่ซีใส่ข้าวจะเข้ากันครับ นี่ครับข้าวเหนียวเต็มกล่อง นี่พี่น้องข้าวเหนียวสามกล่องนึงหรอกครับเนาะมื้อนี้นะครับเนาะบ่กินหลายดอกพี่น้องเนาะข้าวเหนียวสามกล่องเอง <laughs> นี่ครับข้าวเหนียวสามกล่องลาบน้ำตกแซ่บๆพี่น้องเอ้ย จุขมๆนี่ครับเนาะข้าวเหนียวสามกล่องเลยพี่น้องเด้อกินซำนี้ก็พอแล้วครับเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะวันหยุด <laughs> ไปครับไปกินกับพี่ซี สวัสดีพี่น้องเอามือขึ้นหน่อยไหม
สวัสดีค่ะพี่นาง สวัสดีค่ะพี่นาง
สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวน้ำกัน
มากินข้าวน้ำกัน
ทั้งการ
ฟิลิปเบ้าดูเอาข้าวติดปากฟิลิป นี่ครับ ลาบน้ำตกครับอาญะเลยพี่น้องเด้อมานะครับเด้อกินกับหลานทั้งสองหลานมื้อนี้ครับ
กิน กินปูเลี้ยวสิ
อืมนี่กินปูเล่นะครับเนาะเอ้ยอลิสกินอะไรคะ
กินเขา
กินกับผู้เล็ก
กินกับปูเล่ ครับข้าวเหนียวสามกล่องหนึ่งครับเนาะบ่เอาหลายแล้วมื้อนี้นะครับเนาะ <laughs> มาเลยครับเด้อกินน้ำกันเด้อแซ่บๆนะครับเด้อ
อืม
กินอลิสอะกิน ฟิลิป
มาฝนตก
เฮ้ยฝนตกยังไงมาฝนตก
Neuf, neuf,
มึงมึงนั่งมือดีลุงป้าเพิ่นนั่งมึงอยู่พุ่น
Papi, ça c'est quoi?
tiens, Alice, Alice, tiens,
ดียิ้ม
Alice.
โอ้มาเลยพี่น้องเด้อครับเด้อ
One.
มันจะปากไหมพี่น้องคุณเบิ่งดูลูก
Papi, mamie, pas.
เออเอาปลาเปียวให้เอาเอาลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆพี่น้องมันไม่เห็นลุกขึ้นดีๆนั่น
Non.
ครับจุ
Là, là, c'est quoi?
อืม ตับหวาน
Ça, c'est ça.
อืมสามสิบกี่บาท
Là, c'est quoi?
Papi,
อืม
Papi, ça, c'est...
papi,
ครับ
papi, quoi t'es, quoi t'es cassé le téléphone?
Papi.
อืมอืมกินกินกิน
Papi, papi, ça, c'est quoi?
อืมสามสิบกีบ
Non, ça va.
ปลาปีกินมันอืมหวานหวานครับนะหลานฟังหลานมันอยากเขาละมึง
Pourquoi c'est quoi ça?
ไอ้คำอย่างนี้เลยพี่น้อง
Papi,
อืมอื
mais Annie.
ม อืมลูกโดดนะครับหลายเลยลุงป้าคุณเบิง
Un petit cow.
อืมอืม
Ah, papi.
จะแก่ไหมพี่น้องคนเบิงอยู่จะแก่หลายเพิ่น
Un petit cow.
อืมกินเอาละเอากินกินกินมาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ลาบน้ำตกซอยจุ๊พี่ดิบอาบลิแซ่บไหม
ค่ะ
แซ่บอะไร
ทำกับหนู
Là.
แซ่บหลายไหม
ทำอะไร
ครับจุพี่น้องเอ้ยนี่เอ้ย
Oui, mange.
อืม
Papi, tiens, pour Alice.
อืมอืมนี่เบิ่งดิอืมพี่น้องเบิ่งดูนี่
Mange.
Mamie, pas, Philippe, pas mal. Philippe, pas, pas.
อืมอืมเดี๋ยวหาเบิ่งเอาเอาเอานั่งเบิ่งดินั่งเบิ่งลุงป้าเบิ่งอยู่อ๋ออืมอืมไอ้ดิบมันกินยังไม่ยาก
Tiens, papi, pour Alice.
ครับกินกินมาหลายเลยลาบนะครับนะอืมอืมกระเทียมนั่งดีนั่งดีพี่น้องมันเบิ่งพี่ดีไปจบปากนะ
Mm.
แซ่บไหม
Jab.
พี่น้องเพิ่นถามว่าแซ่บไหม
ชอบชอบมาก
Jab.
อืมฟิลิปอาลิแซ่บไหมคะท่านเพิ่นถามแซ่บหลายไหมคะท่าน
เจ้าไหนคะ
Jab.
อืมแซ่บหลายครับฟิลิปว่าจังซี่ฟิลิปว่าดู
Jab ค่ะ
แซ่บครับอลิสดิ
ชอบค่ะ
ว่าล่ะอืม
อันนี้อันนี้เซฟมัน
อืมวันนี้ปะปีกิน
C'est un grand.
อืม
Beaucoup grand. Mais pourquoi ça donne pas ça?
อืมอืมพริก
อันนี้อ่ะ ça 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 c'est ça c'est ma pique.
อืม
Oui, papa me ça.
พริก
Non, maman, maman, maman me ça.
พริกกินไว้
กินไม่ได้
อืม
Tiens, papy. Prends.
อ่ะอ่ะไอ้น้องมึง
อ่ะ
อืม
ชอบ
อืมครับโอ้ยขักแต่แท้เลยพี่น้องเอ้ยลาบน้ำตกจิ้มดีของผม อืมมาละครับจุกเลยพี่น้องจุกเอา <laughs> พี่ดิบเอาไหม
Hmm.
เอาไหม
Papa, c'est beaucoup grand, grand, grand.
อืมอืมนั่งดีนั่งดีนั่งดีอืมพี่น้องผมเบิ่งดูหลับพริกพ้นบ้านเขาครับพริกเขียว
Mhm.
พี่โดด
Mais c'est pareil.
พี่
Pareil.
โดด Philippe c'est qui d'autre?
อืม
Hmm, je sais pas.
อืม
Non, Philippe pas Philippe.
อันนี้เปิดปปีปปีไปเขาน้ำมีหรอกน้องว่ารุ้นนะอันนี้เป็นบุรีฟิลิปแฟโบอันนี้เทศดีลูกเทศดีลุงป่าเป็นเบิ่งเลยคุณ
อ่ะแล้วก็ค่ะ
Ça, c'est poulet Alice.
อืมเป็นน้องห้ามน้องหนุ่มหลานท้องหลานมึงนะก็หยุดโรงเรียนอืมแซ่บไหมอืมพี่รีบแซ่บไหม
Hmm, ครับ
อืม
Oui, ครับ
แซ่บครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็แซ่บจ้าตัวนั่งดีขึ้นหรือเปล่าอืมลองยำดูไปจุไปลองเลยอืมแซ่บ ลาบมันตกแล้วเหรอ ได้ดีผม โอ้ยเผ็ดไปแล้วเผ็ดอีหยัง
Ça, c'est
อืม
Ça, c'est crazy.
คำ
อืม
คำ
นั่งนี่นั่งนี่มามีเอาให้มึง กินมากับพี่สวัสดีพี่น้องพี่พี่อืม ยิ้มเนี่ยนั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่มีเอาให้ พี่น้องทานที่ยิ้ม อืม ชอบไหม
แซ่บ
ชอบอะไร
นะครับ
นี่อาลีครับ นี่ฟิลิปครับหลานหลานสองหลานครับ
ป๊อปปี้
อืม
คำอาซี
อืม เล่นหลานชายโดนๆก็ได้เข้ากล้องเจอหนึ่งน้ำครับเนาะหลานชาย นี่จะหลานสาวเขาน้ำครับเด้อ ครับแซ่บแซ่บหลายเด้อแซ่บบ่แซ่บหลายเด้อบอกพี่น้องดู หืม บอกพี่น้องดูว่าแซ่บหลายบ่ พี่ลิบว่าแซ่บหลายไหม
เจ้าไหล
แซ่บหลายเด้อจ้า
ทั้งหลาย
หืม
Oui, pas de travail.
มามามาพี่น้องมามาสวัสดีพี่น้องกันหน่อยเด้ออ๋อ
มาไปอี
Je veux pas
มาแล้วมาแล้วพอปีปิดปีปีปิดฝากสวัสดีพี่น้องเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วมาบอกพี่น้องเร็วอีหล่าเร็วลุกขึ้นมาบอกพี่น้องไงเร็ว
แล้วกดไลค์
เอาตองเอาตอง
ให้
ครับ คลิปกินลาบซอยจุนี่พี่ยีซีก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อกินกับหลานเนาะครับเนาะ
Ouais.
นี่ครับเขาเพิ่งกินไก่นะครับเนาะ อันนี้หลานสาวอาลีส หลานชายฟิลิปเนาะครับเนาะครับคลิปนี้พี่ยีซีก็จะฝากไว้นี้นะครับเด้อฟิลิปให้ดีฟิลิป เอาฟิลิปว่าอาลีบอกเด้อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปายาชีฟาราเชด้วยกับกดกระดิ่งด้วยค่ะ
Et
กด subscribe
aussi, aussi voilà, c'est toi, toi,
แม็กซี่ได้ไหม
มักซีบายบาย
deux.
ฟิลิปพูดดิ
กดกระดิ่งบายบาย
Kada, kakadi,
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องกันเลย
Kakeno, koshe, ce kaka, Måste jag sätta bye bye, merci.
บ๊ายบายสวัสดี
ครับเจอกัน bye bye เจอกันคลิปหน้าฟิลิป bye bye พี่น้องเลยเด้อ
Bye bye.
สวัสดีครับเด้อสวัสดีจ้าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์นะครับเด้อกินคลิปกินข้าวลาบกับหลานไว้สองหลานนะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับขอคำว่าสวัสดีถามมากับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับเด้อว่าหลานสายหลานสาวเป็นจังได้นะครับเป็น <laughs> กินข้าวน้ำพริกอีซีนะครับเนาะอยู่นี่เขาเอิ้นป่าปี้ว่าสันเพิ่นว่านะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย